นายอรรถพรศรีเหรันผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าหลังจากการเปิดให้บริการเข้าชมสวนสัตว์ชั่วคราวตามมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ดูแลบรรดาสัตว์ต่างๆเน้นคุณภาพชีวิตสัตว์ที่ดีที่สวนแสดงเพนกวินได้นำเพนกวินฮันโบดจำนวน สี่สิบ ตัวเดินพาเหรดออกกำลังกายอวดโฉมให้สัมผัสความรักเหมือนเดิมออกมาตามเส้นทางจากด้านในส่วนแสดงออกมายังสระน้ำด้านหน้าให้อาหารเพนกวินทุกวันด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปตอนนี้ยังไม่มีคนดูจึงจัดเจ้าหน้าที่มาช่วยกันยืนดูและได้นำป๊อปอัพคนมาแทนทำท่าต่างๆเช่นยิ้มให้โบกมือกำลังถ่ายภาพสร้างบรรยากาศให้นกเพนกวินคลายเหงาได้คุ้นชินเหมือนกับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมปกติต้อนรับการกลับมาอีกครั้ง